สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีข้อมูลชุดหนึ่งเกี่ยวกับ Aifeex ค่ะ ที่นำเสนอภาพที่เอ่อค่อนข้างน่าสนใจนะคะว่าอาจจะเป็นสถาบันการเงินยุคใหม่ เราลองมาเจาะลึกกันดูค่ะว่าเหตุผลที่แหล่งข้อมูลนี้ให้มาเนี่ย มันบอกอะไรเราได้บ้าง มีน้ำหนักแค่ไหน
ครับ สวัสดีครับ คือที่น่าสนใจตั้งแต่ต้นเลยนะครับ อย่างที่แหล่งข้อมูลนี้ชี้เนี่ยคือเขาไม่ได้เน้นแค่คำโฆษณา หรือว่าแผนในอนาคตอย่างเดียว แต่เหมือนจะเน้นไปที่สิ่งที่ Aifeex เขาเอ่อทำไปแล้วจริง ๆ หรือว่าโครงสร้างที่สร้างขึ้นมาแล้วนะครับ ซึ่งก็น่าสนใจดี
อืม ใช่ค่ะ เป็นมุมมองที่ต้องมาวิเคราะห์กันต่อ โอเคค่ะงั้นเราเริ่มกันที่ประเด็นแรกกับประเด็นที่ สี่ ก่อนเลย ที่เกี่ยวกับเรื่องการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐาน กับเรื่องที่ว่ามีวอลลุ่มซื้อขายเกิดขึ้นจริง แหล่งข้อมูลนี้เขาชี้ชัดเรื่องการลงทุนใหญ่ ๆ เลยนะคะ อย่างการเลือกไปอยู่บน Binance Smart Chain หรือ บี เอส ซี ซึ่งเป็นบล็อกเชนใหญ่
ครับ บี เอส ซี นี่ถือว่าใหญ่และเร็ว
ใช่ค่ะ แล้วก็มีการสร้างเหรียญคู่ IFX USDI แถมมี stable coin ของตัวเองด้วยนะคะ คือ USDI เนี่ย
อืม มี stable coin ของตัวเองนี่ก็น่าสนใจ
ค่ะ แล้วก็มีระบบผลตอบแทนแบบทบต้นอัตโนมัติอีก แล้วก็เรื่องแผน ไอ พี โอ นี่ก็ดูชัดเจน
ครับ ชัดเจนมากเรื่อง ไอ พี โอ
แล้วที่น่าสนใจมาก ๆ ก็คือข้อมูลบอกว่าพอเปิด Pool AFX USDI บน บี เอส ซี ปุ๊บเนี่ย ก็มีวอลลุ่มซื้อขายจริงเข้ามาเร็วมากเลย ไม่ใช่แค่สร้างตัวเลขลอย ๆ ค่ะ
ครับการทุ่มลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานหนัก ๆ แบบนี้ ก่อนที่จะมีรายได้เป็นรูปธรรมชัดเจน อย่างที่ข้อมูลว่ามานะครับ มันก็เหมือนกลยุทธ์ที่ต้องเออใช้เงินทุนเยอะมากในช่วงแรก สร้างระบบนิเวศให้มันแข็งแกร่งก่อน ซึ่งถ้าทำได้มันก็เป็นข้อได้เปรียบที่สำคัญ แต่แน่นอนความเสี่ยงก็สูงตามไปด้วย
อืม ก็ต้องใช้ทุนเยอะจริง ๆ นะคะ
ครับ ส่วนการที่มีวอลลุ่มจริงเข้ามาเร็วนี้ มันก็สะท้อนการยอมรับเบื้องต้นจากตลาดได้ระดับหนึ่งนะครับ ซึ่งถ้ามองตามข้อมูล อันนี้อาจจะเป็นแท็กติกอย่างหนึ่ง คือสร้างตลาดรองให้คึกคัก ให้มีสภาพคล่องก่อนที่จะไป list ใน Exchange ใหญ่ ๆ หรือที่เรียกว่า ซี อี เอ็กซ์ ซึ่งก็ถือว่าเป็นการวางแผนที่เอ่อแยบยลพอสมควรครับ
หูฟังดูเป็นการวางแผนระยะยาวจริง ๆ ค่ะ ถัดมาที่ประเด็น สอง กับ สาม นะคะ ที่แหล่งข้อมูลมองว่าอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนเกมได้เลย คือเรื่องสิทธิ์ในการแปลงเหรียญเป็นหุ้น กับกลไกการทยอยให้ผลตอบแทน หรือการปลดล็อกเนี่ยค่ะ
ครับ สองเรื่องนี้win-win น่าดู
ใช่ค่ะ ตรงนี้แหล่งข้อมูลเขาไฮไลท์เลยว่า การที่ Aifeex กล้าประกาศให้ผู้ใช้เนี่ยสามารถแปลงเหรียญเป็นหุ้นได้ เมื่อบริษัทเข้าตลาดหลักทรัพย์ฮ่องกงหรือ เอช เค อี เอ็กซ์ หรือ NASDAQ ได้สำเร็จเนี่ย มันเป็นเรื่องใหญ่มาก เพราะมันต้องไปผูกกับข้อกฎหมายจริง ๆ นะคะ ไม่ใช่แค่คำพูดลอย
อืม จริงครับ
ๆ แล้วยังมีระบบการปลดล็อกผลตอบแทนที่ผูกกับเหตุการณ์สำคัญอีก คือคืนเงินต้นเมื่อเข้า เอช เค อี เอ็กซ์ ได้ แล้วก็ปลดล็อกผลตอบแทนทั้งหมดเมื่อเข้า NASDAQ ได้สำเร็จ
การกล้าผูกมัดตัวเองเรื่องการแปลงเหรียญเป็นหุ้นนี่แหละครับ ที่น่าสนใจมากเป็นพิเศษเลย มันเหมือนบ่งชี้ว่าเบื้องหลังน่าจะต้องมีการวางแผนทางกฎหมาย มีการปรึกษาผู้เชี่ยวชาญมาแล้วระดับหนึ่ง อย่างที่แหล่งข้อมูลเขาตั้งข้อสังเกตไว้ ไม่งั้นคงไม่กล้าประกาศออกมาง่าย
ก็คงต้องมีแผนรองรับไว้แล้วจริง ๆ ค่ะ
ๆ ครับ
ส่วนกลไกการปลดล็อกที่อิงกับ milestone สำคัญของบริษัทแบบนี้นะครับ ก็เป็นรูปแบบที่บริษัทที่เตรียมจะ ไอ พี โอ หรือเข้าตลาดหุ้นเขาใช้กันอยู่แล้วจริง ๆ มันคือการเอาอนาคตทางการเงินของผู้ใช้งานมาผูกกับอนาคตของบริษัทโดยตรงเลยครับ ชัดเจนมาก
ฟังดูเป็นการสร้างความผูกพันที่เอ่อแน่นแฟ้นมาก ๆ เลยนะครับ มาถึง สอง ประเด็นสุดท้ายครับ ประเด็นที่ ห้า กับ หก ว่าด้วยเรื่องกลยุทธ์ระยะยาวกับการเป็นยักษ์เงียบ หรือ Quiet Giant ที่แหล่งข้อมูลเขาเรียก
ค่ะ
ยักษ์เงียบ
แหล่งข้อมูลเขาสังเกตว่า AFX เนี่ยดูไม่รีบร้อนจะทำกำไรเลยนะคะ ไม่เห็นมีการเทขายเหรียญล็อตใหญ่ออกมา ไม่ได้เน้นหาสมาชิกเพิ่มเร็วๆแบบ เอ็ม แอล เอ็ม แต่เหมือนจะเน้นสร้างความเข้าใจความเชื่อมั่น ให้คนค่อยๆ ซึมซับไปก่อน คล้ายๆ แนวทางของเอ่อ Binance หรือ Solana ในยุคแรก ๆ เลยค่ะ
อืม เป็นแนวทางที่น่าสนใจ
แล้วก็ใช้วิธีที่เรียกว่าพูดน้อยทำจริง ค่อยๆ ปล่อยฟีเจอร์ออกมา ไม่ได้เปิดเผยข้อมูลทั้งหมดทีเดียว แต่เหมือนจะเปิดเท่าที่พร้อม ให้คนที่มองภาพใหญ่ออกพอจะเข้าใจได้
ก็สะท้อนการมองเกมยาวจริง ๆ นะครับ แล้วก็ให้ความสำคัญกับแบรนด์ trust หรือความน่าเชื่อถือของแบรนด์ มากกว่าการพยายามสร้าง demand เร็ว ๆ ระยะสั้น ซึ่งมันก็จะต่างจากโปรเจกต์ที่มาเร็วไปเร็วเยอะเลย การที่ไม่เน้นการตลาดแบบหวือหวา แต่ไปเน้นพัฒนาผลิตภัณฑ์ พัฒนาเทคโนโลยีข้างหลังบ้านจริง ๆ เนี่ย มันก็เป็นสไตล์ของสิ่งที่แหล่งข้อมูลเรียกว่า quiet power คือมีพลังเงียบ ๆ ที่มาจากความมั่นใจในสิ่งที่ตัวเองทำอยู่
ก็น่าติดตามจริง ๆ ถ้าให้ลองสรุปมุมมองจากข้อมูลชุดนี้ทั้งหมดนะคะ ใจความสำคัญก็คือแหล่งข้อมูลนี้เชื่อว่าการกระทำที่จับต้องได้ของ AFX เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการลงทุน โครงสร้างที่สร้างขึ้น หรือกลไกต่างๆ ที่วางไว้ มันเป็นหลักฐานที่น่าเชื่อถือมากกว่าแค่คำพูดเฉยๆ ค่ะ และอาจจะกำลังปูทางไปสู่การเป็นสถาบันการเงินรูปแบบใหม่ ที่ไม่ได้อิงกับระบบธนาคารแบบเดิมๆ แต่เกิดจากเทคโนโลยีและพลังของ community ผู้ใช้งานเอง
ครับ และทั้งหมดที่เราคุยกันมาวันนี้มันก็ทิ้งคำถามปลายเปิดที่น่าสนใจเอาไว้เหมือนกันนะครับว่าเอ่อโมเดลการสร้างสถาบันการเงินจากฐานของเทคโนโลยีและชุมชน โดยแทบจะไม่ต้องพึ่งพิงระบบธนาคารดั้งเดิมเลยเนี่ยมันมีศักยภาพพอที่จะกลายเป็นบรรทัดฐานใหม่ของการเงินในอนาคตได้จริงหรือเปล่า แล้วอะไรคือตัวชี้วัดความสำเร็จที่แท้จริงของโมเดลแบบนี้ นอกเหนือไปจากที่เราได้เห็นจากข้อมูลชุดนี้ ก็คงเป็นประเด็นที่ต้องจับตาดูกันยาวๆเลยล่ะครับ